ย
โอเคพี่
มันนั่งอยู่พวกซาเวดอะ
คนนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับมีมีสีชมพูเดียวอะพี่
ก็ มีคน คนเดียวเหรอครับ คนนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวให้น้องลองคุยดูก็ได้ครับ บอกเขาไป
ไปถามดิพี่ผู้หญิงเสียงเป็นไรครับทำไมงอมจัง
ให้ผมพูด
แล้วผม
เรื่องยังไงนะครับพี่
ถามเรื่องถามเรื่อง
ก็ไปบัฟอะไรพวกพี่ผมไว้อะตอนร่วมกับทีซีอะ
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมเหรอครับพี่
เดี๋ยวเราหวังคุยจบ
ผมไม่ได้ไปไปตีเลยนะพี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หว่าฟังฟังผมสักนิดนะครับพี่ ตอนตอนที่พวกพี่มีปัญหากับทีซีครับ วันแรกปุ๊บ ผมโดนไดมอนด์เฮดกระทืบเลยครับ ทั้งอาทิตย์เลยครับพี่
ไม่เดี๋ยวให้ให้ผมจะพูดพูดไปแต่ถ้าต้องพวกพี่กูต้องต้องมาพูดไป
สวยฮันเลมมาจี you know
ผมไม่ได้บัฟเลยนะพี่ ไอช่วงที่ที่ไม่เคยบัฟเลยแบบไม่ได้ไปเล่นนะครับ มากสุดผมก็ไปตีตำรวจอยู่ที่เลเบลบน
ใครใครโดนมันด่ามึงก็บอกมึงก็พูดได้นะ
ไม่รู้ว่าคนอื่นได้บัฟหรือเปล่านะพี่ แต่แต่ผมอะไม่ได้บัฟแบบไม่เคยบัฟเลยพี่
จะถามอีกครั้งว่าได้บัฟไหม
ก็ยืนยันพี่ไม่ได้บัฟจริงๆครับ
พี่จุกครับ มาพูดเลยพี่
ผมโดนฮาเลมด่าครับวันนั้นผมจำได้เลย มันมากับซาเวดแล้วก็ฮุกซุนสามแก๊ง ที่ห้องน้ำกาลาดกลาง
หัวขาว
ฮาเลมสองคน
หัวขาวปะ
ไม่รู้อ่ะ
หัวขาวคนนึงอะ
มีมีหัวดำหัวขาวไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ แต่ว่าผมโดนกระทืบสามคนอ่ะ
ผมไม่ได้บัฟนะพี่
ไม่รู้ครับแต่ว่าเสียงใครผมไม่รู้อ่ะนั้นคุณก็ต้องไปหาให้ผมว่าเป็นเสียงใครอ่ะแล้วผมก็จำได้แค่ว่ามีซาเวดฮกซุนฮาเลมอ่ะจำได้แค่นั้นอ่ะ
ฮาเลมฮาเลม
ใช่
ก็เอาง่ายๆกูจำได้ มันชอบตีแก๊งพวกแก๊งกูแล้วก็ชอบพูดตีตายเสร็จปุ๊บแล้วชอบพูดว่าเหมือนเดิม
เออคำนี้คำนี้กูจำได้แต่กูไม่รู้ใครพูด
ใครคนคนคนอยู่กูโดนอยู่
มีตัวนึงกับปากแซ่บๆผมโดนอย่างเงี้ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
ผมผมโดนอย่างเงี้ยผมโดนไม่รู้ว่าใคร
เหมือนเดิม
เดิม
นิ่มเหมือนเดิม
ไม่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ผมนะพี่
หัวขาวครับหัวขาวหัวขาว แก๊งหัวขาวอยู่อะ
โดนด่าว่าฮะนี่เหรอไม้มึงไอ้เหี้ยจุกน่ะผมจำได้เลยแม่นเลยโคตรแม่นเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
เนี่ยคนแรง
แต่ตอนนั้นผมแต่ตอนนั้นผมถือสวิตช์เบสนะแต่ไม่รู้อ่ะแบบเหมือนทรงแค้นผมจัดเลยอะทรงแค้นแบบว่าแบบแค้นผมจัดเลยตอนนั้นอะจะฮาแลมอะผมจำได้เลยเพราะว่าวันนั้นผมตีตายกับของซุนตายไปแล้วไง
กันเลย
มันก็ยังคงฮาแลมอยู่เนอะ
เอาเอางี้ดีว่า
ครับพี่
เรียวคือไม่ไม่อยากพูดอะไรเยอะเว้ยคือเอาตรงๆเลยแล้วกันจะเคลียร์แผลไหมจะได้จบจบๆเลย
ผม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 
กี่กี่ใบครับพี่
ไม่เยอะ
พี่แจ็คเอาตอนนี้ไหมครับ หรือว่าจะปล่อยไปก่อนเอาตอนนี้ไหมพี่หรือว่าปล่อยไปก่อน
สิบใบวะล่ะ สิบใบ สิบใบ
ผู้หญิงคนนี้ด้วยด่าผมด้วยด่าผมไม่น่าขาว
สิบใบแบบทรมาน
เอาดีว่าเรียวมึงอยากได้กี่ใบมึงว่ามา
โอ้พี่ผมพี่สาหัสมากเลยครับ
ไม่กูก็กูให้มึงเลือกไงมึงอยากได้กี่ใบมึงพูดมาเลย
สิบใบได้ไหม
กูให้มึงห้าใบก็ได้มึงบอกมาดิกูให้มึงห้าใบก็ได้
มึงขอสิบใช่ปะ
ใช่ครับพี่
งั้นกูให้มึงห้าใบแล้วกันเห็นแก่มึงโอเคปะ
ขอบขอบคุณครับพี่
ห้าใบที่โคตรทรมาน
กูไม่ต้องมองเลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ กูรู้เลยว่าแก๊งเรา
เอา
เอาไง
เอาเอาตอนนี้เลยไหมพี่หรือว่าจะให้
เขามีคน
รอหลังมีกี่คนอ่ะตอนนี้ฮาเลม
เหลือประมาณยี่สิบคนครับพี่
ยี่สิบคนก็รวมกับสภาคดีได้อยู่
เออ แน่ทรมานอยู่อ่ะยี่สิบคนอ่ะ ห้าใบอ่ะ
ห้าใบที่ทรมานที่สุด
มัน น้องมันโดนวีซ่าแบนไปด้วยครับมันเข้าประเทศไหนไม่ได้เลยครับ หลายคนเลยครับ
เอางี้อ่ามันแบบ ทรงมันแบบโอ้ คุยแตกแหล่ไม่แตกแหล่แล้วนี่
ร้องจะร้อง
จะร้องจัดเลยอ่ะทรงจะร้องจัด
ร้องไอ้เหี้ย โดนตัดนิดเดียวจะร้อง
เออ เขาเขาอะไรคนที่เนี่ยที่ที่แบบ ที่ออนไลน์เนี่ยไอ้ที่เข้ามาได้เนี่ยกี่คน บอกลองถามดิ
เออเรียวไอที่เข้ามาได้เนี่ยมีประมาณกี่คน
ประมาณยี่สิบครับพี่ เต็มเต็มที่ที่เห็นใน AirDrop ก็มีสิบแปดคน
ทรัพยากรเหลืออะไรบ้าง
แล้วพวกทรัพยากรเหลืออะไรบ้างกันเนี่ย
ตอนนี้มันทำงานดำไม่ได้ครับเกาะไม่มีเลยครับได้แต่ใช้เกาะแดงอย่างเดียวเลย
โอเค กูสงสารว่ะไอ้เหี้ย
เพราะว่าเพิ่ง วันนั้นก็ใส่สุดไปแบบเต็มที่กับฮอกซุนนะ หมดหมดกันเลยทุกคนเลยครับพี่
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คนเป็นงานดำว่ะไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรงานดำกันวะ มึงไม่ทำงานเขียวมาซื้องานดำวะ อ่าไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วแบบเก็บไว้ก่อนดีกว่ามั้งหวังนะกูว่า
อันนี้จริงพี่ใจผมก็ภาพผมก็อยากให้พี่ปล่อยมันทำงานดำหน่อยอะ
มึงก็บอกเขาได้ว่าให้ให้เวลาเตรียมตัวไปกูให้เวลาทำงานดำห้าวัน ไอ้สี่วันเท่าไอ้เหี้ยเทอร์ลิสเลย
full time ไหมพี่ แบบทุก
เนี่ยนับนับตั้งแต่สามทุ่มเนี่ย
งั้นเอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ไอ้เรื่องใบขีใบเนี่ย
ได้ได้
ระหว่างเนี้ยสี่วันเนี้ยตั้งแต่เวลาเนี้ยสี่วันเนี้ยคือทำงานดำได้เต็มที่เลย ทุกงาน
ขอบขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรแล้วป่ะพี่
ถึง ต้นเดือนเลยใช่ไหมครับพี่วันที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เออพี่แป๊บครับถึงวันไหนนะพี่เท่ากับไอ้แก๊ง
วันที่หนึ่งสามทุ่ม
เป็นที่อะไรจะอ้วก
วันที่หนึ่งสามทุ่ม
ขอบคุณครับ
ทำไมทำท่าอะไรคืออะไร
ทรงมันไม่มีจริงๆอะพี่
ก็พิมพ์ค้นหาว่า
ทรงแม่งไม่มีเลย จะร้องไห้ด้วยเฮียเฮียเลียวเฮียอะไรเนี่ย ยืนเบะจัดเลยเฮีย
งั้นเดี๋ยววันที่หนึ่งค่อยมาคุยกันอีกทีนึง
กูจะบอก
ประมาณหลังสามทุ่มอ่ะ
ได้ได้ครับ
ก็ระหว่างนี้ก็ไปทำงานดำเต็มที่เลย
ขอบคุณครับ
โดนมาหนักเหรอมันโดนมาเยอะเหรอพวกฮาเลมมันโดนมาเยอะเหรอ
น่าจะเต็มที่กับ
อันนี้ใส่ชุดแก๊งทุกคนด้วยนะ ถ้าหากว่าเจอกรณีแบบไม่ใส่ชุดแก๊งแล้วไปทำงานดำแล้วจับได้ว่าเป็นแก๊งเราอ่ะ อันนี้มีมีโทษนะ
ได้ได้ครับพี่
แต่มันอยู่มานานเหมือนกันนะฮาเลมอะนานมาก
มันไม่โดนมาเยอะหรอกพี่ทรงแก๊งมันไม่ได้มากว่า
เออ
ทรงไม่มีเหรอ
คน
หัวหน้าแก๊งไม่ได้โฟกัสหรือเปล่า
ผมลองถามไหม
เออเดี๋ยวมึงถามแนวทางเป็นไงตอนนี้
ไอ้ไอ้เรียวกันนี้กูถามมันก่อนนะตอนนี้แก๊งฮาเลมแนวทางเป็นยังไงวะ กูเห็นแบบพูดตรงๆนะจากจากมุมคนนอกนะ กูเห็นตอนนี้แก๊งมึงดูแบบไม่มีทรงเลยอะ
ใช่ครับพี่มันเป็นโดนเสี้ยนไหลหลายเสี้ยนเลยครับมันแต่มันจะยืนได้ก็โดนเสี้ยนอีกครับ มันผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่ แต่ผมเข้าใจครับว่าที่นี่มันเดินสะดวกมันมันไม่ใช่ทางที่นี่ครับ
อ๋อคือไม่มีใครช่วยมันกูว่าทรงอ่ะไม่มีใคร protect มันเว้ยกูว่าทรงแบบไอ้นี่เว้ยทรงแบบ
มัน
ไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเอาง่ายๆเอาง่าย
สู้ครับพี่
อืมกูเข้าใจไปเรื่องที่แบบเนี่ยมันมันมาเรื่อยๆอะแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ที่คนของมึงหรือเปล่า คนของมึงไปทำเรื่องมาหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
กูก็มันกูก็มั่นใจนะว่าตราบใดตอนนั้นกูก็ทำแก๊งนะ กูไม่ถ้ากูไม่ไปสะกิดใครก่อนไม่มีใครทำอะไรกูได้นะอันนี้มึงก็ต้องควบคุมคนของมึงให้ได้นะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
เอาสวัสดีครับ
มันบางคนยังติดมืออยู่
เลยไหมใส่เสื้อใส่เสื้อยืดเราเนาะ
ๆเฮ้ยเห็นแล้วแบบ
เอาง่ายๆคือทรงตอนเนี้ยแก๊งเหมือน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 แก๊งใกล้แตกอะพูดตรงเลยถามแบบตรงๆเลยนี่คือแบบแก๊งอยากแตกปะ
ไม่ยังไม่อยากให้แตกครับพี่
งั้นเอาอย่างนี้ไหมให้อีกสองเดือนเนี่ยถ้ายังทรงยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เจ เค ช่วยดีกว่าช่วยทำให้แตกให้เลยดีกว่า
จริงๆคือแบบผมมันจะได้มันจะได้แบบดาวบ้านแล้วครับพี่
เออมึงก็มีสัญญากูนี่หว่า
แล้วเรื่องเรื่องบ้านนี่พอนึกออกใช่ไหมเคยไปสัญญาอะไรกับใครไว้อะ
ใช่ใช่ครับ
ไหนลองทวนหน่อยดิ
เอางี้ เอางี้ดีกว่าถ้าแก๊งมึงถ้าแก๊งมึงคนไหนเนี่ยปากดีเนี่ยเดี๋ยวกูจะกระทืบตัวนั้นเรียงตัวเลยรายบุคคลเลยถ้าแก๊งมึงไม่โตภายในสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวกูจะกระทืบเลยถ้าใครใครในแก๊งมึงไปห้าวหรือว่าเฮียอะไรมาห้าวพวกกูนี่มาเดี๋ยวกูจะเอาอาวุธหายทีละตัวเลยใครห้าวอ่ะถ้ามึงยังไม่พัฒนาตัวเองนะเดี๋ยวกูจะพัฒนามึงให้ถ้าปากมึงอยู่นิ่งๆกันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเจอกันหน่อย
คุยพี่ ไอไอที่พวกมึงโดนกันอยู่ทุกวันเนี้ยคือกูมองว่ามันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กมากเลยนะมันดูไม่ได้ทำให้แบบแก๊งถึงขั้นแบบต้องต้องมาอยู่จุดเนี้ยเลยเอาพูดตรงๆเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงก็อย่างที่บอกไปคือคนของมึงควบคุมกันเองไม่ได้ด้วยก็รู้ว่าแก๊งแก๊งไม่พร้อมไม่ไหวมึงก็ยังเลือกที่แบบไปแบบไปสะกิดเขาก่อนเองอะถ้าไม่มีเรื่องให้ไปสะกิดเขาเขาก็ทำอะไรมึงไม่ได้
ถ้าในระหว่างที่มึงทำงานดำของงานของพวกกูเนี่ยแล้วถ้ามึงมีปัญหาปากเสียงกับใครนะมึงแค่เอาชื่อไอ้คนในแก๊งมึงที่มีปากเสียงคนอื่นอะมาให้กูแล้วเดี๋ยวกูจะเอาอาวุธมันหาเองบอกคนในแก๊งมึงด้วย
ได้ได้ครับพี่ไม่ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับผมผม
มึงจะงอมทำเหี้ยอะไรวะ มึงทำเสียงงอมทำเหี้ยอะไร
ผมเป็นภูมิแพ้ครับพี่
ตอนตอนกูอยู่ที่นี่พี่พี่แจ็คเขายังไม่ช่วยอะไรแบบนี้เลยนะถ้ามึงฟังดีๆเขาเหมือนเขาช่วยมึงอยู่อะเนี่ย
ต่อไปโดนกระทืบเท่าไหร่บอก
โอ้ยโดนมาเยอะแล้วพี่ไม่อยากเล่าให้บอลฟังอะ
กูไปกูไปตั้งทีซีแยกไหมแบบหน่วยงานองค์กรใหม่หน่วยองค์กรจันทร์อังคารรักษาความยุติธรรมและสิ่งแวดล้อม